สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
หกสิบแปดแล้วครับ
เรามาชม
เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ
กำแล้ว
ต้องแพงครับ
อาเตี๋ยครับ
อืม
วัดกำแพงอยู่ซอยอะไรนะครับ
วัดกำแพงอยู่พระรามสองซอยห้าสิบนะครับ ต้องขอแก้ข่าวนะครับ
นะครับ นะครับ
อยู่ซอยห้าสิบ
บางขุนเทียน
จากบางขุนเทียนปากซอยห้าสิบนะครับ เข้าไปสุดซอยนะครับ
ครับ
ก็จะเจอเอ่อวัดกำแพงครับ
ครับก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลเนาะพระรามสองไม่ไกลจากพระรามสองทุกท่านก็มีโอกาสก็แวะไปไหว้สักการะบูชา
ใช่ครับผมใช่ครับ ไปไปกัสวะใช่ครับ หลวงพ่อไป
วัดนี้สงบเนาะอาเตี๋ย
นะ สงบแล้วสะอาดเงียบด้วยครับ
นะครับอาเตี๋ยก็สะสมมานานพอสมควร
อืม เอ่อเหรียญหล่อนี่ผมสะสมมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีฮะ ผมก็เจอไม่ได้ ผมตอนนั้นผมเจอแล้วผมเห็นแล้วเนี่ยตำหนิพิมพ์ได้หมดแล้วผมจะเช่าฮะ
นั่นแสดงว่าอาเตี๋ยเฝ้าดูตำหนิของหลวงพ่อไปมาพอสมควร
ใช่ครับผม
ดังนั้น
ดู อืม
เราก็มาดูสเต็ปแรกของอาเตี๋ยเลย
ครับผมการเช่าหาเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกเนี่ยนะวิธีการดูนะหนึ่งเราดูเหรียญนะขอบเหรียญขอบเหรียญเนี่ยนะจะมีเส้นเกินอยู่เส้นหนึ่งนะครับเนี่ยเส้นนี้นะเส้นเกินจะต้องมี
ครับ
ทุกเหรียญต้องมีนะมันมาจากเอ่อเอ่อตัวหล่อในพิมพ์นะนะครับตอนนี้ต้องมีเสร็จแล้วพอเรามาดูดูต่อไปก็คือตรงใต้ศอกนะฮะใต้ศอกกับตรงใต้รักแร้เนี่ยจะมีจุดไข่ปลานะฮะต้องมีนะใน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 พิมพ์นะในจุดตำหนินะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูตรงติ่งหูติ่งหูจะมีเอ่อเอ่อเม็ดเกินนะสองเม็ดนะข้างละเม็ดต้องมีนะเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเหนือศีรษะเนี่ยจะต้องมีเอ่อเอ่อเม็ดเกินเหมือนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมีหนึ่งเม็ดอยู่นี้นะมีหนึ่งเม็ดเสร็จจากตรงนี้ลงมาหน่อยนึงจะมีรอยบุ๋มนะรอยบุ๋มเนี่ยมีสองจุดนะมาจากล้อพิมพ์นะของของเหรียญหล่อนี้นะเสร็จจากตรงนี้ลงมาอีกหน่อยนึงก็มีเอ่อเอ่อจุดไข่ปลาสองจุดเหมือนกันนะมาจากพิมพ์นะมาจากมาจากในพิมพ์ต้องมีนะนะครับเสร็จจากตรงนี้ลงมาอีกปุ๊บเราก็จะมีเอ่อตรงร่องน้ำนะเส้นร่องน้ำนี้จะต้องมีเส้นร่องน้ำนะฮะเสร็จจากตรงเส้นร่องน้ำใต้เส้นร่องน้ำเดี๋ยวมีเนื้อเกินอยู่เม็ดหนึ่งนะฮะ
ครับ
นะอันนี้จุดตำหนิของด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเรามาดูหูปิงหูปิงเอ่อเหรียญหล่อรุ่นนี้ทุกเหรียญจะต้องกินกินไปด้านซ้ายของเหรียญนะครับทุกเหรียญมาจากหล่อเหมือนแม่พิมพ์เดียวกันต้องกินไปด้านซ้ายทุกเหรียญนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับองค์ที่ต่อไปเราจะให้ดูก็คือหกสิบเก้าเนาะเอียงอาเตี๋ยเนาะ
เอ่อหก หกสิบเก้านะเห็นไหม ครับผมเนี่ยมันจะกินไปทางด้านซ้ายของเหรียญตลอดฮะอันนี้มาจากพิมพ์นะ
อื ม
นะครับ
แต่ก็มี รอยระเบิดไม่เหมือนกันนะอาเตี่ยนะ
มีครับเอ่อรอยปะทุรอยระเบิดเนี่ยนะมันคือนี่ส่วนเกิน
อือฮึ อือฮึ ส่วนเกินมี
แต่แต่ตำหนิตำหนิที่ผมพูดถึงเนี่ยทุก ทุกองค์เนี่ยจะต้องมี มีครบนะ
ครับ
และส่วนเกินที่ปะทุออกมานี่ก็คือส่วนเกินต่างหาก
อืม
มันจะมีส่วนปะทุร้อนเกิดจากการหล่อการอะไรมันก็จะปะทุอะครับอืม
ครับ ดังนั้นอาเตี่ยว่าให้มาดูด้านข้างใช่ไหมอาเตี่ย
ใช่ฮะด้านข้างเหรียญรุ่นนี้จะต้องดูด้านข้างด้วยนะฮะสำคัญมากด้านข้างเป็นเหรียญหล่อประกบนะฮะ ไอ้หล่อประกบมันจะมีเส้นรอยประกบนะฮะ
ครับ
ต้องชัดด้วยนะฮะต้องคมชัดนะเหรียญหล่อรอยประกบต้องมีทั้งทั้งทั้งองค์นะต้องมี
อ่า
นะครับเหรียญหล่อรอยประกบ
ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างมีหมดนะอาเตี่ยเนาะ
นะครับ ใช่มันเป็นเป็นเป็นเพราะมันเป็นประกบฮะอืม นะครับชัดแจ๋วเลย
บางมากนะอาเตี่ย
บางฮะบางบางรุ่นเหรียญรุ่นนี้บางมากฮะ
อันนี้รอยตะไบใช่ไหมอาเตี่ย
ใช่ฮะมันไอ้การหล่อเนี่ยเขาหล่อช่อนะฮะหล่อช่อตรงใต้ใต้ก้นแล้วก็เทเบ้าหล่อเนี่ย
ครับ
นะครับอันนี้เรามาดูด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญเราก็มาดูนะตำหนิพิมพ์ของมันนะก็เคยดูไอ้ตัวกอไก่นะตัวกอไก่เนี่ยบางทีก็จะมีเอ่อตรงกอไก่ตรงปากของไก่มันยังมีแหลมแหลมนิดนึง นะ
ครับ
อันส่วนใหญ่บางทีก็มีบ้างก็ไม่มีแต่ว่าอยู่ที่การหล่อนะนะแต่ว่าก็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 เยอะปากแหลมนี้แต่ในส่วนนี้ต่อไปก็มาดูตรงตรงตำหนิตัวที่ ตัวที่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีเส้นเส้นซ้อนฮะ เส้นซ้อนแต่สมัยนี้เราเรียกว่าสระเออ
ครับ
นะมีเส้นซ้อนนะอันจะต้องมีนะในเหรียญหล่อรุ่นนี้ต้องมี เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเรามาดูไอ้เลขสี่ไทย เลขสี่ไทยเนี่ยนะตรงวงกลมเนี่ยนะมันอาจจะมีเส้นแตกหรือเส้นเกินนิดนึง
ครับ
นะมันเกิดจากการหล่อเลยนะติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้สาระสาระสำคัญอะไรเท่าไหร่นะเหรียญหล่อด้านหลังส่วนใหญ่ก็จะดูด้านหน้ากัน
ครับ เหี่ยวย่นไหมอาเตี่ยตัวเนี้ยองค์เนี้ย
เหี่ยวเหี่ยวย่นครับทีนี้ทางนี้ด้านหลังเนี่ยนะเหรียญเหรียญรุ่นนี้นะมันจะต้องขอบจะต้องตั้งนะ
อืมเพราะเป็นหล่อใช่ไหมอาเตี่ย
นะเหรียญรุ่นนี้เป็นแบบหล่อแล้วขอบต้องตั้งด้วยนะ ขอบเนี่ยต้องตั้ง
ก็ต้องมีแสดงว่ามีต้องมีความคมในตัวใช่ไหมอาเตี่ย
ใช่แล้วมันตั้งต้องตั้งนะนะแล้วต้องยุบด้วยนะยุบย่นยุบย่นเหี่ยวนะ
ครับ อืม
นะแล้วแนบเราถ้าเราใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยเราจับเนี่ยมันบางมากเลยนะ
ครับ
บางมาก
เพราะว่าอันนี้เราดูดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะอาเตี่ยต้องจับเนาะ
ใช่ ใช่ใช่มันบางมากมันแนบเลยฮะ
บางองค์นี่ทะลุเลยนะของอาเตี่ย
ใช่ใช่ใช่บางองค์มันทะลุเลยฮะนะครับ
องค์นี้เกือบทะลุแล้วอาเตี่ย
เหรียญรุ่นนี้ก็ จะ
องค์นี้เกือบทะลุแล้ว
แนบเลยฮะมันแนบแนบแนบกับด้านหน้าเลยฮะมัน
อืม
ถ้าถ้าเราเรามีเหรียญมันหนูนะ
เปรียบเทียบได้จะรู้เลยเนาะอาเตี่ยเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเหรียญแบบไม่บวมบวมหรือว่าหนาหนาหรืออะไรพวกนี้นะเหรียญไม่ตั้งอย่าอย่าไปอย่าไปเช่าหานะครับ
นะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้านิดนึงนะครับอาเตี่ย
อืม ทีนี้ด้านหน้าผมบอกว่าตัวองค์องค์องค์หลวงพ่อไปเนี่ยนะตัวองค์ท่านจะลอยเด่นตรงนะเป็นมิตินะจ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 ะลอยนะหน้าจะจะลึกเลยนะทีนี้ตรงไอ้ไอ้ไอ้ก็แล้วว่าพื้นหลังพื้นหลังจะต้องยุบลึกนะ พื้นหลังนี่จะต้องต้องยุบนะ
ครับ
ต้องยุบต้องต้องลึกด้วยนะ แล้วก็เหี่ยวย่นนะฮะแล้วตัวหลวงพ่อเนี่ยต้องลอยเด่นขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
เนี่ยอันนี้คือลักษณะการดูเหรียญหล่อหลวงพ่อไผ่รุ่นแรก
ก็มีความคมชัดในตัวเองนะอาเตี่ยเนาะ
นะครับ ใช่ใช่รุ่นนี้ต้องคมชัดนะ ถ้าเบอร์เบอร์เบอร์นี่เขาใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็แต่ว่าถ้าเกิดเขาใช้แล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยตำหนิทุกอย่างมันก็ต้องอันนั้น
ครับมาตรฐานความยาวเท่าไหร่ครับอาเตี่ยที่อาเตี่ยวัดสี่เซนโดยประมาณทุกครั้งเนาะอาเตี่ย
นะครับ สี่สี่สี่เซนครับประมาณสี่เซนครับใช่ใช่ถึง
จะต้องไม่หนีใช่ไหมอาเตี่ย
ถึงหูปิง ถึงหูปิงเลยครับถึงหูปิงเนี่ยฮะสี่เซน
เพราะเป็นการหล่อเนาะ
ใช่เป็นการหล่อนะครับ
โมเดิมอะไรเดิมทุกอย่าง
ใช่ใช่โมทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็ตำหนิมันจะเหมือนกันหมดทุกทุกอันื
อ ม
นะครับรุ่นนี้นี่คนตามหานะจำนวนสร้างน้อยมากฮะประมาณห้าร้อยกว่าองค์นะมีจำนวนไม่เยอะยิ่งเหรียญน้อยราคายิ่งแพงครับ
ครับ โดยเฉพาะอยู่ที่วัด
วัดกำแพง
กำแพง
<laughs> เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะคนแถวฝั่งธนแถวบางบอนแถวท่าข้ามแถวบางขุนเทียนนี่
<laughs> เก็บ
เล่นหากันฮะเก็บเจอแล้วเจอแล้วเก็บหาเลยนะเพราะว่ามัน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 หายาก
ครับ อืม นะครับ
รุ่นนี้ยิ่งมายิ่งน้อยลงนะถ้าผมสอนตำหนิพิมพ์แล้วเนี่ยนะพี่ๆน้องๆอ่ะดูเอาไปพิจารณาถ้าเห็นเหรียญรุ่นนี้ดูบ่อยๆคุ้นแล้วเนี่ยตำหนิได้ปุ๊บเช่าหาถ้าไม่แพงเกินนะก็เช่าหาได้อาจจะอาจจะมีหลงมาได้นะ
เนาะ นะครับ
นะจำนวนไม่เยอะนะผมบอกไว้ก่อนราคานี่หลายล้านฮะเหรียญรุ่นนี้
ครับ นั้นครั้งต่อไปเรามาชม
เออ
เหรียญหกเก้าเนาะอาเตี๋ย
ใช่ครับ
ดังนั้นก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่อาเตี๋ยมาแนะนำเนาะเอาไว้เป็นแนวทาง
ครับผม แนวทางใช่ครับผม
เอาไว้ศึกษาเป็นความรู้
ครับผม
นะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ